ใกล้ชิดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องสั่งน้ำซุปก่อนนะ
อืมเขามีกระบวนการมีขั้นตอนอันนี้เรานั่งเหมือนแบบเป็นเคาน์เตอร์บาร์
น้ำซุปมันก็จะมีกระดูกหมูขาไก่เลือดลูกชิ้นแฟงหมูเด้งพี่จะเอาอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อยากอยากทานอันไหนก็
ผสมกันก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็เลือกเลือกได้หมดเลย
ได้ ค่ะ
งั้นเอาเอาน้ำซุปรวมค่ะรวมทุกอย่างเลยอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างทุกร้านที่ตูนสังเกตเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเตาที่เขาใช้ทำแป้งปากหม้ออยู่ตรงกลางมีแม่ค้าแม่ครัวทำใหม่ๆสดๆแล้วก็คนกินก็จะนั่งล้อมรอบจะต้องเลือกน้ำซุปที่เราอยากกินก่อนอ่ะอย่างร้านนี้ก็จะมีน้ำซุปเลือดแฟงหมูเด้งลูกชิ้นกระดูกขาไก่หรือจะสั่งรวมก็ได้นะคะตุนสั่งรวมละแล้วก็นี่ตุนได้น้ำซุปมาละ
ก็มีกุ้ยช่ายเต้าหู้
กี่ไส้ ค่ะ
ถั่วถั่วงอกผลไม้ข้าวโพดไส้หวาน
ไส้หวานนี่เราใช้
ไส้หวานคือไส้ทั่วไปที่เป็นไส้สาคู
ทำจากอะไร ถ้ามาที่พนมสารคามก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่นี่ก็จะมีน้ำพริกเผามีพริกน้ำปลาที่ทำจากพริกป่นสีแดงๆเนี่ยนะคะไม่ใช่พริกน้ำปลาแบบพริกสดอย่างนั้นนะแล้วก็มีกระเทียมเจียวแล้วก็ให้ใส่นี่ผักชีชิมเลยดีกว่า อืมน้ำซุปที่นี่หวานมาก อันนี้น้ำซุปเราหวานจากอะไรอะคะ
อ๋อต้มใช้น้ำตาลกรวดไม่ได้ใช้ชูรส
อืม
กระดูกหมูฟัก
มัน มีความเข้มข้นอะคือมันใสนะแต่ว่ามันมันรสมันจัด
อันเนี้ยมันเป็นของคนพนมพื้นที่นี้
ค่ะ
ปากหม้ออันเนี้ยเป็นของของของคนที่นี่
ค่ะ
ที่อื่นไปขายอะไม่ใช่นั่งสิบคนก็จะใส่ให้ทีละคน
อืม เวลากินใหม่ๆอ่ะน้ำซุปมันเข้าไปข้างในด้วย อย่าไปทิ้งไว้นานนะคะมีหน้าล่ะ ที่พนมสารคามก็ถึงกินกันแบบนี้ก็คือว่าทำใหม่ๆสดๆเลือกไส้ปุ๊บแม่ค้าทำให้ใส่เข้ามาในถ้วยเวลามันใหม่ๆเนี่ย ไอตัว ปากหม้อเนี่ยเขาจะดูดน้ำซุปเข้าไปข้างในมันทำให้เวลาเราตักขึ้นมานะมันจะเห็นว่าเป็นเต่งๆพอเรากินเข้าไปเราก็จะได้ทั้งแป้งลื่นๆไหลวืดลงคอไปมีไส้ผัดที่กลมกล่อมแล้วก็มีน้ำซุปหวานๆหอมกระดูกกินเข้าไปพร้อมกันในคำเดียวตรงข้างหน้าเจโบนะคะจะมีเตาต้มน้ำแล้วก็จะมีผ้าขาวบางขึงเป็นกลมๆเล็กๆประมาณครึ่งหน้าตัวนี้นะคะแล้วก็เจโบก็จะตักน้ำแป้งละเลงลงไปบนผ้าสังเกตว่าที่เนี่ยจะทำแป้งบางมากๆไม่เหมือนเวลาเราไปกินปากหม้อที่อื่นเจโบทำมานานหรือยังคะ
สี่สิบสี่ปี
ทำไวมากไม่มีเสียไม่มีขาดความแม่นยำนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมานี่เมื่อกี้เจโบบอกว่าเวลาเราไปกินที่อื่นนะที่ไม่ใช่ที่พนมสารคามอ่ะ อันนั้นน่ะไม่แท้แท้กับไม่แท้นี่ต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าของแท้ก็ต้องนั่งแบบนี้แล้วหย่อนให้ทีละตัว
อืม
กินล้อมวง
ค่ะ
แต่ถ้าที่อื่นก็จะใส่จานแล้วเสิร์ฟ
แล้วเจ๊โบ้ทำยังไงสิบสองคนเวลาเขานั่งพร้อมๆกัน
ก็วน วน
แล้วเราจำได้ไหมใครมาก่อน
ถ้ากินอันเนี้ยกินอันเนี้ยต้องรอ
แล้วหมายถึงว่าตุ้มมานั่งแล้วตุ้มก็สั่งไปเรื่อยๆได้
ใช่ๆอิ่มอิ่มก็บอกว่าพอ
แล้วเจแล้วเจ๊โบ้ก็ต้องจำเหรอ
ใช่ ๆ ก็จะจำไว้ ก็จะนับ นับแต่ละคน
ใครเป็นคนนับคนกินหรือว่าคนทำคนขาย
คนขาย คนกินนับก็ได้
แสดงว่าคนขายนี่เก่งเลขมาก